โอเคครับผม สวัสดีทุกคนครับผม Ant O T H H มากับการอัปเดตจากไพเลอร์กันอีกแล้วนะครับผม โอ้โห ส่งมาวันหนึ่งหลังจากที่ผมเพิ่งลงอันใหญ่ออกไป <laughs> แย่จริง คุณท่านทำให้ผมเกิดอาการแบบโกรธาเล็กๆเล็กน้อยถึงปานกลางถึงมากจะเอาตามจริงไหมคือตอนที่ผมจะลงคลิปคลิปเมื่ออัปเดตเมื่อวานนะครับ ผมแอบคิดแล้วนะว่าเออถ้ามันส่งอัปเดตอันต่อไปประวัติต่อไปนี่ผมเองจะทำยังไงดีวะเนี่ย <laughs> เอาโอเคฮะเอาแต่ฮะ โอเค ตอนนี้เขาก็มีเตรียมปล่อย release date ของ Update ศูนย์จุดห้าจุดศูนย์ แล้วนะครับผม ไพเลอร์เขาจะบอกเกี่ยวกับปฏิบัติการภารกิจ กิจ เอ่อ Hive ในดาววลกาครับผม ผมเราต้องลงไปในรังของพวกมัน มันนะฮะ โอเค งั้นเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่า โอเค Trooper ทุกคนนะผม ผมให้ gear up ให้พร้อมผมฉีดอะดรีนาลีนให้เต็มสูบแล้วผมเราจะลงไปในในห้วงใจกลางลึกของดาววลกาผมด้วยระเบิดที่รุนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมาในในดาวดวงนี้นะผมไม่ใช่ครับ ขออภัยในเกมนี้ <laughs> เป็นระเบิดที่แบบระเบิดทีนี่น่าจะแบบดวงดาวปลิวหายพังพินาศจนกระจายไปจนสู่สู่กาแล็กซี่ต่อไปแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขออภัยล้อเล่น <laughs> ครับผมใน Update ศูนย์จุดห้าจุดศูนย์ ก็คือ รังในดาววลกาที่จะปล่อยมาใน Steam ในวันพฤหัส ตุลาวันที่ สิบสอง เอาตามจริงไหมไอ้วันที่ในเนี้ยผมบอกได้เลยครับว่ามันต้องไปวันศุกร์ของผม ถ้าเป็นของพวกเรานะ ของของพวกเราก็คือจะได้อัปเดตในวันในช่วงคือศูนย์นาฬิกาเหมือนเดิม ศูนย์นาฬิกาวันศุกร์ ที่ สิบสาม เพราะฉะนั้นผมอาจจะไป live stream ตอนนั้นเอานะ อ่าโอเค เห็นไหมฮะ มันจะเป็นภาพแบบภาพ ภาพถ้ำมืดๆอย่างนี้เลย
Uh, bugs are in the
แม่มันดูแบบความรู้สึก hype เหลือเกินระดับหนึ่ง นึงนะ แต่ เออ เพราะว่าเดี๋ยวภาพผมเอาไปทำหน้าปกดีกว่าเนาะ <laughs> เอาไปทำหน้าปกตอนไลฟ์ไปกัน น่าจะโอเค โอเคครับผม เราได้รับข้อมูลใหม่เกี่ยวกับการการปล่อยมาในในสัปดาห์ต่อๆมา ก่อนที่จะ ก่อนที่จะถูก ถูกปล่อยตัวอัปเดตนี้ออกมาครับผม อันนี้จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะฮะ ถามว่ามันจะมีอะไรบ้างในการอัปเดตใหม่
This
ก็คือฟีเจอร์ ฟีเจอร์ทั้งหมดจะมี หก ตัว ตั้งแต่ หนึ่ง โหมดใหม่ครับผม Hive Hunt Game Mode เห็นไหมผมบอกแล้วว่ามันเป็นโหมดจริงๆด้วย <laughs> ก็คือถ้าเราลงไปในห้วงลึกล่องลึกในถ้ำของดาววลกาผมกับ squad สี่คน เดี๋ยวนะ ก็คือ ลงไปแค่สี่คน โอ้ปวดใจแน่นอน <laughs> ภารกิจของคุณเหรอ ส่งระเบิดนิวเคลียร์เข้าไปในใจกลางของรังของอเล็กติดกับผม แล้วระเบิดมันให้กระเด็น เด็นครับผมให้เป็นผุยผงให้หมด นะเยี่ยมไปเลย สอง Trooper Utility แล้วก็ Class Perk ครับผม ก็คือตัว Perk ที่เรามาใช้นั่นแหละ แต่ให้เราไปสามารถเลือกเลือก Utility และตัว Perk ต่างๆ และ Customize Loadout ให้สลับในการระเบิดให้เต็มที่ครับผม ผมเพื่อจะให้ให้คุณมีความเพียบพร้อมในการไปเล่นโหมด Hive รูปแบบใหม่ของเรา ซึ่งก็ยังไม่บอกรายละเอียดอยู่ดีว่า Utility และ perk ใหม่มีอะไรบ้าง <laughs> งงดีเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวผมพูดทีเดียวแล้วกันตอนท้ายสุด สาม ระบบ Reload Mechanic ใหม่ของ ที เอ็ม จี ครับผม Twin Machine Gun ก็คือไอ้ป้อมปืนที่เราสร้างอะฮะ เป็นป้อมปืน ป้อมปืนคู่อะ ที่เราต้องเน้นซ่อมเองอะ ยิงเองซ่อมเองอะ ถ้าหากเราคุณอยู่คนเดียวนะ เดี๋ยวนะ อ่า โอเค ความช่วยเหลือกันเป็นกุญแจครับผม ครับผม เราจะแนะนำระบบวิธีการ reload รูปแบบใหม่ของ Twin Machine Gun นะผม ผมให้เรา sync up กับทีมงาน Squad Mate เป็นอย่างดี แล้วก็ยิงไอ้ พวกแมลงให้กระเด็นแล้วก็ให้ตายกันให้หมด ไอ้ไอ้ fly คือผมยังลังเลอยู่นะ ว่ามันจะเป็นมีแมลงบินมาแล้วเหรอ คือนี่ผมยังไม่ชัวร์นะ ผมยังบอกอะไรไม่ได้จริงๆ เพราะฉะนั้น ผมน่าจะต้องรอไปถึงเขาบอกอีกทีหนึ่ง อาวุธใหม่ ติดอาวุธใหม่ของคุณนะพอผมกับ Fire Power แบบใหม่ที่เราจะส่งเข้าไปในการต่อจัดการของฝูงอเล็กติดครับผม นั่นครับผมตอนนี้คลังอาวุธเราพอจะสต็อกเข้าไปด้วยอาวุธที่แรงมหาศาลนะผม ผมแล้วก็เป็นอาวุธที่สลับ เราเปลี่ยนแปลงเกมได้อย่างรวดเร็วแน่นอนนอนนะผมเพื่อจะจัดการพวกแมลงนี้ด้วยความปราณีฮะ ปราณีก็บ้าแล้วลุมยิงกันอย่างครับ <laughs> ก็นะ แต่ผมได้เห็นและอย่างหนึ่งก็คือใน Discord ที่ผมบอกคุณไปเขาก่อนอ่ะ ผมได้ยินเสียงลูกซอง ชึกชึกลูกซอง <laughs> แต่เดี๋ยวถ้ามีอาวุธใหม่มาอีกมากกว่านี้อีกก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค แล้วก็ เขาจะมีการปรับปรุงโมเดลของ Trooper ใหม่ ก็คือเขาจะยกเครื่องโมเดล Trooper ก็คือโมเดลของของตัว Trooper ใหม่หมดเลย ไม่แน่ใจว่าคุณดูหล่อเท่อย่างมีสไตล์ครับผม ผมแล้วก็ไปสามารถไปต่อสู้ด้วยความมั่นใจอย่างเต็มสูบ ฮันแน่ แล้วก็มากกว่านี้ครับผม ผมเราได้เอ่อ ฟัง feedback ที่พวกคุณเคยส่งมาให้พวกเราดูตลอดนะครับมีการ การเปลี่ยนแปลงปรับปรุงหรือมีความผิดพลาดอะไรนิดหน่อย แล้วก็มีการปรับ optimize อยู่อยู่ตลอดนะผมในตัวเกมให้พวกคุณ คุณได้ได้ประสบการณ์ในการเล่นเกม Starship Troopers แบบเต็มสูบอย่างเต็มที่ครับผม ผมให้ทุกคนเตรียมพร้อมผมเอาใจ ใจเข้าไปเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้แบบ Hive Hunt ครับผม Trooper ทุกคนนะผมใส่ชุด หยิบอุปกรณ์ แล้วก็เตรียมพร้อมไปจัดการกับภัยของ Arachnid ใน Update ศูนย์จุดห้าจุดศูนย์ ศูนย์นะผม Hive Hunt กำลังมาแล้ว เพราะฉะนั้นให้ทุกคนเตรียมพร้อมพร้อมรอฟังข่าว และเตรียมตัวจบลงไปสำหรับต่อสู้ครับผม อันแน่ งานดีฮะ โอเค เอาตามจริงก็มีแค่นี้แหละ <laughs> ไม่มีอะไรเยอะฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วใน Discord มันก็ให้ข้อมูลกับผมมาประมาณเดียวกันเลย แล้วผมก็คือมันให้มาบอกแค่ว่ามาเนี่ยมันมาวันพฤหัสที่ สิบสอง ซึ่งอันนี้มันไม่ใช่ น่าจะเป็นวันที่ไม่ใช่ถูก น่าจะเป็นวันที่เขาเป็นแค่ของ จี เอ็มทีหรือเปล่า
Books are in the
ก็คือผมยังไม่มั่นใจนะ แต่ผมเดาไว้เล็กๆว่าของพวกเราน่าจะมาศูนย์นาฬิกาเหมือนเดิมอะศูนย์นาฬิกาวันที่ สิบสาม ก็คือวันศุกร์ นะฮะ เพราะส่วนใหญ่มันมักจะมาวันศุกร์เนาะ จากที่ผมดู โอเค ซึ่งรอบนี้คืออัปเดตก็ ตามที่ผมบอกไป ก็คือ Class Progression สองจุดศูนย์ ศูนย์ Ability Upgrade แล้วก็โหมด Hive ผมคิดว่าน่าจะมาสามตัวบน นะ
I was
ผมคิดว่างี้นะ แต่ถ้าถ้าไม่ใช่สามตัวบนก็อาจจะมาแค่ Ability Upgrade Hive แล้วก็ Reward System คือบางคือตอนนี้คือผมยังไม่มั่นใจเนี่ย เพราะเข้าก่อนมันออกมาแค่กึ่งๆกลางๆอ่ะ เมื่อก่อนมันมาแค่เนี่ย มันมาแค่อะไรนะ Mutate กับ Man Machine Gun แล้วก็ Playable Zone New Playable Zone อ่ะ มันมาสามตัว แต่จริงแล้วไอ้ New Playable Zone นี่คือ มันไม่ใช่แค่ Refinery อะ Refine ไม่ไม่ใช่ผิด มันไม่ใช่แค่ไออะไรนะ ลืมละ มันเป็นชื่อว่าอะไรลืม <laughs> มันเป็นเหมือนกับโซนใหม่อีกอันนึงเลยอะ แล้วมันก็ให้ area พื้นที่ mission ใหม่มาด้วยหกตัว ในโซนนั้น เออ เพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกอะไรได้ไม่เต็มปากว่า ว่ารอบนี้คือเขาจะปล่อยมาเต็มอะไรมากหรือเปล่า แต่แต่อย่างอื่นคือยังมันยังไม่มาเท่าไหร่
Mandalorians.
เพราะว่าไอ้ระบบใหม่อย่าง clan clan แล้วก็ Boss Bug Marauder Planet ใหม่ อาวุธใหม่ คืออันนี้คืออาวุธใหม่มันมันควรจะมาตั้งแต่เฟสสามเลยก็ได้นะจริงๆจริงเพราะว่าผมพวกเราก็ได้ยินเสียงแล้วนี่ ตามที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่ามันมีมีอาวุธใหม่เข้ามา แล้วเขาก็บอกมาในอัปเดตด้วยมันก็มีอาวุธใหม่จริง แต่รายละเอียดอ่ะ ผมเดาเล็กๆนะ ว่ารายละเอียดอ่ะอาจจะมาในวันต่อมา หรือไม่ก็มาวันที่สิบสองนั้นเลย มาวันพฤหัสที่สิบสองนั้นเลยครับผม มาหนึ่งวันก่อนอัปเดต พวกเขามักจะส่งมาอย่างเงี้ย จากที่จากที่ผมสังเกตดูเมื่อคราวก่อนอะคราวก่อนๆนี่คืออย่างเงี้ยทุกครั้งฮะหนึ่งวันก่อนก่อนปล่อย <laughs> เขาถึงจะส่งรายละเอียดมา งั้นเดี๋ยวผมถ้ามันมาแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาเล่าให้ฟังทั้งหมดแน่นอนไม่ต้องกลัวฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะมาแบบพูดไล่เรียงให้ด้วยว่ามีอะไรบ้าง บางและอะไรตัดเพิ่มเติมอะไรได้บ้าง ฟังครับผม แล้วเดี๋ยวช่วงนี้ผมจะพยายามทยอยเอาคลิปเก่าของผมมาลงให้หมดเท่าที่เป็นไปได้ฮะ ฮะ เพราะว่าผมจะได้ลงคลิปใหม่ได้ ทันตาพวกคุณเลย พวกคุณจะได้ไม่ต้องแบบมานั่งรอว่าเฮ้ยทำไมมีแต่คลิปเก่ามานะฮะ โอเค ผมผมจะได้แบบเตรียม live stream ด้วยในวันที่สิบสาม ครับผม ไม่ต้องกลัวผมผมจะไลฟ์ก่อนมันมาแน่นอน แล้วพวกคุณใครอยากมามาดูพวกผมเล่น แล้วคุณก็เข้ามาดูผมไลฟ์ได้ครับผมในช่อง YouTube ของผมนะฮะ ฮะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมน้องแอนจาก Ant OTH Video Record ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม Ant OTH เลิกกัน